งานแห่ฉลองพัดเปรียญธรรม3ประโยคของท่านมหาศราวุธ อคคปญญโญ ที่วัดบ้านนาโด่ในตอนเช้าก็มี พิธี บิณฑบาตเพื่อฉลองศรัทธาญาติโยม ที่มาในงานฉลองพัดในช่วงตอนเช้า โดยการนำของท่านพระครูสุจินต์และพระ อธิการพิพัฒน์โดยมีญาติโยมชาวบ้านนาโดร่วมกันมาทำบุญ ตักบาตรในตอนเช้า หลังจาก พระ รับบิณฑบาตเสร็จแล้วเข้าไปยังศาลาหอฉัน พระสงฆ์ ให้พรให้ธรรมะเสร็จ ในตอนเช้า วันนั้นก็มีศรัทธาญาติโยม เข้ามา ร่วม มุทิตาจิต กับทางท่านมหาศราวุธ เยอะเต็มวัด หลังจากรับบิณฑบาตแล้วพระสงฆ์ ก็ได้ ฉันภัตตาหารเช้าโดย ท่านเจ้าอาวาสเป็นผู้ให้พร ศรัทธาญาติโยม หลังจากนั้นก็ได้อุทิศ กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่ญาติพี่น้องที่ ล่วงลับไปแล้ว ก็เป็นอันเสร็จในพิธีในตอนเช้า หลังจากเสร็จจากพิธีในตอนเช้า ในตอน ช่วง 9 นาฬิกาก็มีการแห่โดยการนำของ พระอาจารย์พิพัฒน์ เจ้าอาวาส ได้นำ ไปตั้งขบวนแห่ทางโรงเรียนบ้านนาโดเพื่อที่จะแห่เป็นการฉลองพัดแก่ ท่าน พระมหาศราวุธ อคคปญญโญ โดยมีการตั้งขบวนแห่ โดยอาศัย ศรัทธาญาติโยมชาวบ้านนาโด เป็นตั้งขบวนแห่ มีทั้งขบวนแห่แล้วก็มีทั้ง ขบวนฟ้อนรำลงมา ด้วยความร่วมมือจากทาง ท่านผู้ใหญ่ ทั้งสองหมู่บ้านทั้งหมู่ 6 หมู่ 12 แล้วก็ศรัทธาญาติโยมที่มาร่วม ทำบุญในวันนี้ ต่างก็ แต่งตัวเป็น เขาเรียกว่า เป็นเอกฉันท์แต่งตัวด้วยชุดประจำเผ่าภูไทยชาวบ้านนาโด ที่ได้จัดเตรียมมาอย่างดีมีการจัดเตรียม ขบวนอย่างสวยงามขบวน แรกก็จะเป็นเด็กนักเรียนจากโรงเรียนบ้านนาโด อีกส่วนหนึ่งก็จะแบ่งเป็นขบวนฟ้อน มีทั้ง ทางเด็กนักเรียนเยาวชน และก็แม่บ้าน ร่วมกัน แห่เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองเพราะว่าทางบ้านนาโด ปีนี้ได้ มีพระมหาเกิดขึ้น ใน ครั้งแรก ในประวัติศาสตร์ของชาวบ้านนาโดที่มีการแห่เปรียญธรรม3ประโยคแต่ก่อนก็ไม่เคยมี ช่วงนี้มีพระหนุ่ม ที่มากด้วย ปัญญา มีความรู้ความสามารถบวชเพื่อจะศึกษาเล่าเรียน เพื่อที่จะมาสั่งสอนญาติโยมช่วงนี้ก็มีกระบวน ฟ้อนจาก ทาง พ่อบ้านทางแม่บ้าน ทางเยาวชนและก็ทางเด็กนักเรียน ร่วมแรงร่วมใจ ฟ้อน โดยการมาฝึกซ้อมก็อยู่ที่ทางวัดซ้อมกันอยู่ประมาณ1เดือน เพื่อที่ให้ ความพร้อมเพรียง หลังจากเดินกระบวนลงมาจากโรงเรียน ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมง ก็มาถึง บริเวณหน้าวัดทางซุ้มประตู ทางทิศเหนือซุ้มประตูใหญ่ เพิ่งจะสร้างเสร็จ ในช่วง ต้นปีพุทธศักราช 2566 พอสร้างเสร็จก็ได้มา ฉลองท่านมหาศราวุธที่ได้จบเปรียญธรรม3ประโยค และก็ได้มีการจัดพิธีพุทธาภิเษกด้วย ในช่วงของวันรุ่งขึ้น สำหรับในวันแรกก็จะเป็นพิธีแห่ ฉลอง เปรียญธรรม3ประโยคของท่านมหาศราวุธ ในวันนั้นก็มีทางญาติโยม ที่มาร่วม งานเยอะแยะมากันทั้งหมู่บ้านและก็ศรัทธา จากบ้านอื่น ก็มากัน เยอะ สถานที่วัดไม่พอที่จะบรรจุ ชาวบ้านที่มีศรัทธา มาในงาน ในวันนั้น และสุดท้ายนี้ก็ ขอให้ทุกท่าน ช่วยกันติดตามช่วยกันสนับสนุนชาวบ้านนาโด ทุกท่านด้วยสาธุ